อ่าเรามาดูที่ข้อที่สามกันต่อเลย ในเรื่อง การสร้างตารางความจริงในรูปแบบต่างๆ ข้อที่สาม P ถ้า P แล้ว not P แล้ว Q จะเป็นยังไง เรามาสร้างก่อนเลย P Q not P not not P แล้ว Q P แล้ว P แล้ว Q อ่า อันแรกก็ให้เป็นจริงจริงเท็จเท็จอันนี้ก็จะเป็นเท็จจริงเท็จจริงจะได้สี่กรณีใน P กับ Q ส่วน not P เนี่ยก็จะเป็น ตรงข้ามกับ P นะอืม นี่ และ not P แล้ว Q เนี่ย ถ้าแล้วเนี่ยมีกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยจะเป็นจะเป็นเท็จ ก็คือซึ่งเป็นกรณีนี้กรณีเดียวกรณีอื่นจริงแล้วจริงเท็จแล้วเท็จเท็จแล้วจริงทั้งหมดจะเป็นจริงทั้งหมด อ่ะ ต่อไป เราจะมาดู P ถ้า P แล้วไอ้ก้อนนี้ ก็คือถ้า P แล้ว not P แล้ว Q เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มาดูกันว่า P เนี่ยก็คือตัวนี้ T T F F เอามาดูว่า P ในสัญลักษณ์ของถ้าแล้วเนี่ยต้องเป็น T F เท่านั้นถึงจะเป็นเท็จได้ เราก็เลยมาดูแค่อันนี้อันเดียว อ่าซึ่งอันหลังเนี่ยเป็น F นะ เราก็จะมาดูอันนี้ว่าอันหน้าเป็น F หรือเปล่า P เป็น F หรือเปล่า แต่ P เนี่ยมันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเท็จ ถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยทำให้ข้อความจริงเป็นจริง นอกนั้นเป็นจริงหมดเพราะว่า ไม่มีเท็จแล้วถูกไหมอันหลังไม่มีเท็จไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริงถ้าจริงแล้วเท็จแล้วเป็นเท็จได้เลยเพราะฉะนั้นทุกอันเป็นจริงหมด ทำให้ ค่าความจริงของ P แล้ว not P แล้ว Q เนี่ยเป็นจริงทั้งหมด ผ่านนะ ต่อไปข้อที่สี่ not Q ก็ต่อเมื่อ P และ ถ้า Q แล้ว not P อ่าอันนี้ จะเป็นยังไง เราก็มาดูก่อนว่า P อันนี้ต้องใช้ที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะมันเยอะ P Q not P not Q Q แล้ว not P P และ Q แล้ว not P ต่อไปก็เป็น not อ่า not Q ก็ต่อเมื่อ P และ Q แล้ว not P อันนี้ตามโจทย์นะ <coughs> ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เราจะได้ P เป็นจริงจริงเท็จนะ อ่า เรากำหนดเอง นี้จริงเท็จจริงเท็จ not P ก็คือเท็จเท็จจริงจริง not Q คือเท็จจริงเท็จจริง อ่า Q แล้ว not P Q แล้ว not P คือตัวนี้ ถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้กรณีเดียวเท่านั้นก็คือ Q เป็นจริงและ not P เป็นเท็จ อย่างกรณีที่หนึ่งทำให้เป็นเท็จได้ นอกนั้นจะเป็นจริงหมด เพราะว่าเป็นเท็จเท็จจริงจริงเท็จจริง อ่า อันนี้ทำให้เป็นจริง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 หมดเลย ต่อไป P และ Q แล้ว not P เราก็มาดูตัวนี้ P และ Q และ not P อันนี้สองอันมาดูด้วยกัน และกันเนี่ย ต้องจริงสองอันถึงจะเป็นจริงถูกไหม ถ้าเป็นจริงอันเดียวก็ไม่เป็นจริง ถ้ามีเท็จอันใดอันหนึ่งก็ไม่เป็นจริงละ ต้องเป็นจริงสองอัน อ่ะเอามาดูอันแรกจริงกับเท็จเป็นเท็จ อันที่สองจริงกับจริงเป็นจริง อันที่สามเท็จกับจริงเป็นเท็จ อันที่สี่เท็จกับจริงก็เป็นเท็จ <coughs> อ่ะแล้วทีนี้เอามาก็ต่อเมื่อกับ not Q อีกรอบนึง อันนี้วุ่นวายนิดนึง อ่า not Q อ่าแล้วก็ก้อนนี้เอามาก็ต่อเมื่อกัน ก็ต่อเมื่อเนี่ย ถ้าเหมือนกันจะเป็นจริง ถ้าไม่เหมือนกันจะเป็นเท็จ ก็อย่างเช่น เอฟ เอฟ เหมือนกัน อ่า เป็นจริง ที ที เหมือนกันเป็นจริง เอฟ เอฟ เหมือนกันเป็นจริง ที เอฟ ไม่เหมือนกันเป็นเท็จ อ่า เราจะได้ค่าความจริงออกมาสี่รูปแบบก็คือ ถ้าสมมุติ P เป็นจริง Q เป็นจริง ก็จะได้เป็นจริง ถ้าจริงเท็จเป็นจริง เท็จจริงเป็นจริง ถ้าเท็จเท็จก็จะเป็นเท็จนะ อันนี้เข้าใจนะ อ่า ก็ค่อยต้องค่อยๆทำไล่ไปทีละขั้นเนี่ย เนี่ยทีละขั้น มันก็จะออกมาได้ค่าความจริงที่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ห้า อันนี้มีสามตัว <coughs> มีสามตัวก็มี P มี Q มี R แล้วมี not P มี Q หรือ not P แล้วก็ Q หรือ not P ก็ต่อเมื่อ R อันนี้ก็ยากขึ้นนิดหนึ่ง โดยที่เราเนี่ยมันมีสามถึงสามตัวสามประพจน์ที่เราต้องหา เพราะฉะนั้นเรากำหนดแค่สี่อันเหมือนข้อก่อนๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยสี่อันไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดแปดตัว ซึ่งเป็น T T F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  อ่า อันนี้ก็จะเป็น T T F F นี่ก็เป็น T T F F ก็จะเป็น T F T F อ่าจะได้ทั้งหมดแปดกรณีในกรณีที่มีสามตัวแปรก็คือสามประพจน์ not P ก็เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นนิเสธของ P ก็คือจะตรงข้ามกับ P หมดเลย ฮะ <coughs> อ่าต่อไป Q หรือ not P Q หรือ not P หรือเนี่ยถ้ามีจริงอันใดอันหนึ่งก็จะเป็นจริงเลย เอามาดูอย่างอันแรกมีจริงอันหนึ่งใช่ไหมก็เป็นจริงอันที่สองมีจริงอันหนึ่งเป็นจริงอันที่สามไม่มีจริงเลยอันที่สี่ไม่มีจริงเลยก็เป็นเท็จหมดเลย ส่วนที่เหลือมีจริงหมดเลยทุกอันเห็นไหม not P เป็นจริงหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกอันเป็นจริง อ่า ต่อไปเราเอามาก็ต่อเมื่อกับ R ก็ต่อเมื่อเนี่ยถ้าเป็นเหมือนกันจะเป็นจริงอย่างเช่น F F เป็น T T ก็ต่อเมื่อ T ก็เป็น T ถ้าเป็นกรณีอื่นจะเป็นเท็จทั้งหมด เราก็มาดูว่าอะไรเหมือนกันบ้างอ่ะอันนี้เหมือนกันเป็นจริงอันนี้ไม่เหมือนกันเป็นเท็จไม่เหมือนกันเป็นเท็จนี่ F F เหมือนกันเป็นจริง จริงๆ T T เหมือนกันเป็นจริง F T ไม่เหมือนกันเป็นเท็จ T T เหมือนกันเป็นจริง F T ไม่เหมือนกันเป็นเท็จ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะหาค่าความจริงออกมาได้แปดรูปแบบที่แตกต่างกัน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับเพราะว่ามันมีสามประพจน์ทำให้เราต้องแยกออกมาเป็นแปดอัน นะ ก็จะเห็นว่ามันมีค่าความจริงที่หลากหลาย ผ่านนะ <coughs> ต่อไปมาดูข้อหก ข้อหกนี่ก็ ดูไม่ยากเท่าไหร่ นะ มี P มี Q มี R มีสามประพจน์อีกแล้ว ก็ต้องทำ กับแปดอันอีกแล้ว ต่อไป Q และ R R หรือ P Q และ R แล้ว R หรือ P อ่าแล้วก็ให้เหมือนทำเป็นเหมือนเดิม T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  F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  ไล่ไปแบบนี้มันจะสะดวกไง ก็คืออันแรกเนี่ยให้ T มันสี่เลย แล้วอันต่อไปก็เหลือ T สองตัว F สองตัว สลับสลับกัน และนี้ก็สลับกันเลย T F T F ไปเรื่อยๆ อ่า นี่สลับกันหมดละ ครบหมดละ Q และ R และเนี่ยต้องจริงสองตัวถึงจะเป็นจริงถูกไหม เพราะฉะนั้นเราดูอันที่เป็นจริงสองตัวเลยแล้วให้เป็นจริง นอกนั้นให้เป็นเท็จให้หมด เพราะว่าถ้ามีเท็จอันใดอันหนึ่งก็เป็นเท็จแล้วถูกไหม อ่า อันนี้จริงจริงเป็นจริง แล้วนอกนั้นเป็นเท็จ อ่า อันนี้เป็นจริงจริงก็เป็นจริง นอกนั้นเป็นเท็จหมดเลย เพราะว่ามีเท็จอันใดอันหนึ่งก็เป็นเท็จแล้วถูกไหม อันนี้เป็นจริงจริงก็เลยเป็นจริง จริงจริงเป็นจริงถูกไหม ต่อไป R หรือ P R หรือ P เนี่ย ถ้าหรือเนี่ย ถ้ามีจริงอันนึงก็คือจริงเลย แล้วก็มาดูว่าอันไหนมีจริงอันนึงก็เป็นจริงไปเลย R กับ P นี่จริง จริง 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 อันนี้ก็จริงนะ เพราะว่า R เป็นจริง อันนี้ไม่จริง เพราะว่าไม่มีตัวใดเป็นจริงเลย อันนี้ก็จริง R เป็นจริง อันนี้ไม่จริง เพราะ F หมดเลย F มา ต่อไปเรามาดูสองตัวนี้ ก็คือซึ่งก็คือตัวนี้ ถ้าตัวนี้แล้วตัวนี้จะได้เป็นอะไร แล้วก็มาดูว่าถ้าแล้วเนี่ย กรณีเดียวที่จะเป็นเท็จคือ T ถ้า T แล้ว F เนี่ย จะเป็นเท็จถูกไหม แล้วก็ดูแค่กรณีนี้ แล้วนอกนั้นให้จับมันเป็นจริงให้หมด ก็คือ อ่า อันนี้เป็น T อันนี้ T อ่า T T T นะ อันนี้เป็น T อันนี้เป็น T ไม่มี เพราะฉะนั้นก็เป็น T หมดเลย อืม ก็จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นจริงหมดเลยใช่ไหม ไอ้ประพจน์ที่ว่า Q และ R แล้ว R หรือ P เนี่ย ก็จะเป็นจริงทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไร อ่า ต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนี่จะยากหน่อย เพราะว่ามีถึง สี่ตัวแปรเลย อาจต้องใช้สองแผ่นต่อกัน อ่า ไม่เป็นไร อืม P Q R S P แล้ว Q P หรือ S P แล้ว Q และ P หรือ S โอ้โหยาวมาก และนี่เป็น R และ S แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาไปรวมกันตอนจบ เห็นไหมเนี่ย เห็นใช่ไหม เห็น เดี๋ยวต่อสองแผ่นดีกว่า อ่ะ อันนี้มันมีสี่ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ โอ้โห ใช้ถึง สิบหก อ่า ใช้ถึงสิบหกตัว อันนี้ต่อตารางมานะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำไปทีละส่วนก่อน อันนี้ให้ P เป็นจริงหมดเลยก่อน นี่ก็เป็นจริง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  อ่ะ <coughs> ทีนี้ P แล้ว Q P แล้ว Q กรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้คือจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จได้ถูกไหม เพราะนั้นเราก็ดูเลย P แล้ว Q มีอันไหนเป็นจริงแล้วเท็จบ้าง มีถึงสี่กรณี แสดงว่าอันบนเป็นจริงหมด และอันล่างเป็นเท็จหมด อ่า แล้วก็จะได้ P แล้ว Q มาแล้ว ต่อไปเป็น P หรือ S หรือเนี่ยมีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นจริงเลย ถูกไหม อันใดอันหนึ่งเป็นจริงก็ตามเป็นจริงเลย แล้วก็มาดูว่า P กับ S นี่ นี่มีจริงหนึ่งตัว อันนี้มีจริงหมดเลย เพราะ P เราให้กำหนดให้เป็นจริงใช่ไหม ก็จริงหมดเลย อืม ต่อไป P แล้ว Q และ P หรือ S เอาสองตัวนี้มาแหละกัน ถ้าเป็น ถ้ามี T ทั้งคู่ก็จะเป็นจริง เพราะว่าและเนี่ยต้องจริงสองอันถึงจะเป็นจริงถูกไหม อ่า อันนี้เป็นจริงสองอัน จริงสองอัน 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 เป็นจริง นอกนั้นมี F หมดเลย ถ้ามี F ตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นเท็จไปแล้ว อืม อ่า แล้วเราเก็บไว้ก่อน ไปดู R กับ S R แล้ว S R แล้ว S เนี่ย ก็เหมือนกัน ถ้าแล้วจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จเท่านั้น มีกรณีเดียว ก็คือเรามาดู R กับ S นี่ T แล้ว F เป็นเท็จ เสร็จปุ๊บปุ๊บ T แล้ว F เป็นเท็จ อ่า เราค้างไว้ก่อน มันยังไม่หมด อ่าดูตารางเดิมนะ อันนี้เราจริงไปหมดแล้ว เราเปลี่ยนเป็นเท็จบ้าง อ่า Q เหมือนกัน อืม ทำเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนนี้เป็นเท็จ อ่า ทีนี้ ถ้า P แล้ว Q เนี่ย จะเป็นกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้ก็คือจริง ถ้าจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จถูกไหม แต่ว่า P เราเนี่ยเป็นเท็จหมดเลย แสดงว่าอันเนี้ยเป็นจริงหมด เพราะไม่มีโอกาสที่จะเป็นเท็จได้เลย เป็นจริงทุกอันนะ ต่อไป P หรือ S P หรือ S ก็คืออันใดอันหนึ่งเป็นจริง ก็เป็นจริงเลย แต่ P เนี่ยเรา F หมด เพราะฉะนั้นเราดูแค่ S ก็พอ S อันไหนเป็นจริงก็เป็นจริงไป นะ เพราะว่ามี F ตัวหนึ่งก็ถือมี F สองตัวก็คือ F มี T อันหนึ่งก็คือเป็นจริง นี่มี T อันหนึ่ง T อันหนึ่ง T อันหนึ่งสี่อันปุ๊บ ก็คือจะเป็นจริง ต่อไป เราสองตัวนี้มาแลกกัน ต้องมี T สองอันถึงจะเป็นจริงถูกไหม และนี่มันเป็นจริงหมดเลย เราก็ดูแค่แถวนี้ อันไหนเป็นจริงก็คือเป็นจริง อ่า เพราะว่าและเนี่ยต้องจริงสองตัวถึงจะจริง แต่อันแรกเราจริงอยู่แล้ว เราก็เลยดูแค่อันหลัง ต่อไปอันสุดท้าย R แล้ว S R แล้ว S เนี่ยก็คือต้องเป็นจริงและเท็จเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จได้ถูกไหม เราก็เลยมาดูกรณีที่เป็นจริงกับเท็จ นี่มีกรณีที่สอง นี่ นอกนั้นก็เป็นจริง จริง อ่า นี่จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ จริง จริง อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ โอ้โห ยาวมาขนาดนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะ ดูก่อน พอไหมเนี่ย เห็นหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวแยกดูทีละใบแล้วกัน <coughs> อ่า ต่อไปเราจะมาต่อกันที่ ประพจน์ที่โจทย์ต้องการ นั่นก็คือ P แล้ว Q และ P หรือ S และ R แล้ว S อ่า ต่อตารางมาปุ๊บ ซึ่งกรณีแรก มาดูแต่ละกรณีเลยดีกว่า อันนี้ คือตัวนี้ อันนี้คือตัวหลัง ซึ่งมีเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็คือต้องเป็นจริง และเท็จ ถึงจะเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเลยว่าอันไหนเป็นจริงแล้วเท็จเป็นเท็จบ้าง มีกรณีที่สองกรณีเดียวที่เป็นจริงเท็จ นอกนั้นมันจะเป็นจริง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  อันนี้ก็เป็นเท็จอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นไม่มีผลกับค่าความจริงใช่ไหม เพราะจะเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจริงเท็จจริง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 อ่ะ อันนี้คือเฉพาะกรณีข้างบนนะ ยังมีข้างล่างอีก กรณีข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ อ่า กรณีข้างล่างเป็นนี้นะ อืมเราปิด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 นี้ไว้ นี่ไม่เกี่ยว เก็บไว้ก่อน อ่ะเรามาดูนี้ ถ้าแล้วเหมือนกัน กรณีเดียวกัน ถ้าเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จ เราก็มาดูว่าไหนเป็นจริงแล้วเท็จบ้าง จริงแล้วจริง เท็จแล้วเท็จ เท็จจริงแล้วจริง เท็จแล้วจริง จริงแล้วจริง เท็จแล้วเท็จ เท็จแล้วเท็จ เอ้ย จริงแล้วจริง เท็จแล้วจริง เพราะฉะนั้นไม่มีกรณีไหนที่เป็นจริงแล้วเท็จเลย เพราะฉะนั้นทุกกรณีของเมื่อ P เป็นเท็จ เมื่อ P เป็นเท็จ เนี่ย อ่า เป็นจริงทั้งหมด อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตารางยาวเหยียดของค่าความจริงมาเนี่ย โอ้ย ยาวถึงสิบหกตัว นี่ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าความจริงได้ละ โดยที่ อืม ความยาวของตัวที่ต้องการหาเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับ พวก พี คิว อาร์ เอส เนี่ย ว่ามันมีกี่ประพจน์ ซึ่งมันจะมีสูตรง่ายๆในการคิดก็คือ จำนวน แถว ที่ต้องหา สอง ยกกำลังจำนวนประพจน์ อย่างเช่นสมมุติเรามี P กับ Q ใช่ไหมก็คือสองกำลังสองเท่ากับสี่ ถ้าสมมติ P Q R สองกำลังสามเท่ากับ แปด ถ้า P Q R S ก็เท่ากับสองกำลังสี่ก็จะเท่ากับสิบหกซึ่งมันจะหาเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องแยกกรณีย่อยๆมากขึ้นถูกไหม ก็เหมือนกับเราใช้แผนภูมิต้นไม้ แผนภูมิต้นไม้อะไรอย่างแบบนี้ จริงใช่ไหมก็ต้องแยกเป็นจริงเท็จเนี่ยแล้วก็ต้องแยกไปเรื่อยๆเป็นจริง เท็จ นี่ แยกไปเรื่อยๆเป็นย่อยๆไปอ่าอันนี้ก็คือสองตัวสี่ตัวอะไรเงี้ย อันนี้คือวิธีการหา ตารางแจกแจง ว่ามีค่าความจริงเป็นอะไรบ้างของ แต่ละอันแต่ละตัวแล้วก็ประพจน์ที่โจทย์ต้องการหา และอันนี้ก็คือวิธีหาว่าต้องทำกี่แถว อ่ะก็ไปเรื่อยๆนะ